เลี้ยงหลานเลยแวะมาเบิ่งกันแบบจุดถูกบอก
เนี่ย เอ้ามาแล้วมาแล้ว
นี่บอกพูดจุด
เออสงสัยผู้คนที่จุดมาแล้วบ่เสียงเฮ่ตึมๆ
บ่ได้ยินเสียงแห่นี่ต้องว่า
แมน อ่า ชมบรรยากาศครับ เอฟ ซี ครับผม เอา
ไม่ได้
บ่ได้อีกแล้ว เออ ไม่ยังฮะน่ะ ทีมตีทีมตี ทีมกระบอกทีมกระบอก เอ้ย ไปบ่ยอมเจ้า อืม ก็ได้เลย อืมบอกว่าเลย
แต่ละยายมาแม่ยาย
ไอ้ของพ่อบ่ได้เลย อ่า เอฟ ซี ติดตามทาง Facebook ออกครับ เอฟ ซี ครับผม แล้วก็ติดตามทางคลิปสั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อ อ่าเพิ่นกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ครับ เอฟ ซี ครับ อ่าเพราะว่าก็เริ่มสิมาแล้วพอเคลียร์พื้นที่นี่ ครับเนาะถ้ารอไปพร้อมๆกันครับ เอฟ ซี ครับ
การ ในการเสี่ยงจุดธูปนะครับท่านคือตัวแทนนะครับตัวแทนเพิ่นก็จะจุดธูปเวลาบ่ายสามโมงเก้านาทีนะครับโดยใส่ธูปจาก พ่อแม่พี่น้องเองนะครับเป็นธูปเสี่ยงทายนะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์กับอยากนำธูปมาเสี่ยงทายนะครับเพราะว่าเป็นตัวแทนเฮาเสียบบ่ได้ระบุดูตรงต่อตรงครับว่าเสียเอาธูปเล่มใดจอกดอกใดนะครับ ก็อาศัยแรงศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องครับนำธูปที่ ธูปเสี่ยงทายมาร่วมกันได้อยู่ที่ร้านขายดอกอารมณ์สีนะครับเด้อ ที่ร้านขายเสื้อนะครับเราจะมีตัวแทนแบบถือผ้านนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่อยากร่วมก็เอาธูปมาร่วมนั่นนะครับ
ครับผม
เพิ่นก็มีซุ้มเสียงครับซุ้มเสียงเอาธูปจากที่พ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันนะครับ เป็นตัวแทนในการจุดนะครับเพิ่นบ่ได้เทธูปของเพิ่นนะครับเด้อเทธูปจากพ่อแม่พี่น้องเองนะครับ เอาครับพ่อแม่พี่น้องที่มีธูปในมือนะครับเด้ออยากมาร่วมร่วมร่วมเสี่ยงทายกะเรียนเชิญเลยนะครับ เอาเอาที่มีท่านนะครับเอาอยู่ทางร้านพิลาด้านมองที่เป็นขายเสือผ้ารุ่นสีไปนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องที่เอาอยากเอาตัวธูปมาร่วมนะครับก็มาร่วมเสี่ยงทายเลยนะครับ เพราะว่าเขาถืออาศัยธูปจากพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อไม่ได้ใช้ธูปของตนเองนะครับเอาเอาธูปน้ำพ่อแม่พี่น้องนะครับมา มาเสี่ยงทายนะครับ เอา ผู้ที่อยากร่วมร่วมเอาธูปมากัน มามาร่วมกันเลยนะครับเด้อที่ อาจจะมองเป็นขายก้อนเข่าเลยนะครับบางทีผู้ตัวแทนมันถือธูปอยู่ถือแต่ถือผ้าอยู่นะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ถือว่าเป็น ประวัติการนะครับประวัติการรถ จอดโดยฮอดปูนะครับอ่าบอกคอนเวิร์ต ทางเขาทางที่ขามไปเลี่ยงนะครับเป็น โดยสามารถที่จะกลับตัวได้นะครับเรื่องรถเดินทางเดียวตลอดมาที่นี่นะครับ นะครับช่วงนี้ครับมีรถ จอดตั้งแต่ อ่าบอกคอนเวิร์ตตีนบ้านไปนะครับแม่เป็นทางระยะยาวนะครับระยะยาวพอสมควร บ่สามารถที่ขี่ย้อนสอนได้ครับต้องไล่ออกไปทางเดียวคือทางฟังเด็กครับบ้านผู้น้อยนะครับ ต้องขอความทำความเข้าใจครับพ่อแม่พี่น้องที่เอารถออกล่ามาในมือนี้นะครับ รถของท่านไม่สามารถกลับตัวได้นะครับเด้อ ช่วงนี้ขอเดินรถทางเดียวก่อนนะครับขอความร่วมมือร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมงานในมื้อนี้นะครับ นะครับต้องให้ต้องให้ทางนะครับรถแล่นนั่นนะครับบริเวณที่ยางไปยางมาบนรถนะครับเพราะว่ารถเส้นทางนี้มันเป็นเส้นทางสัญจร ระหว่างตำบลหน้ากลางตำบลฟังแดงตำบลด้านสร้างนะครับ แต่สิมีรถมีล่าเที่ยวตลอดนะครับต้องขอความร่วมมือกับพ่อแม่พี่น้องนั่น นะครับให้ความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกคนครับ เบิ่งรถเบิ่งล่านะครับหลีกอ่าหลีกทางขอทางให้รถตำแหน่นะครับ เพราะว่าบางท่านมันกลับมาตุลาปาป่างคนกับประเด็นมาร่วมงานน้ำเฮา
เออสำหรับทางเฟซบุ๊กก็สิลงไว้ก่อนนะครับเด้อ
นะครับเพิ่นก็อาจจะเดินทางมาเส้นนี้โดยที่บ่รู้ตัวว่ามีรถอ่ามีรถมีล่าหลายป่านนี้นะครับ
แบตสิเบิดครับพี่ครับ
ตอนนี้ก็ขอความอนุเคราะห์นะครับเด้อขอความอนุเคราะห์นะครับ ขอทางให้รถเป็นเรือน้ำแน่นะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณทางกู้ภัยนะครับกู้ภัยนะครับทางพระนครกกขอนะครับรวมหลายๆทีมงานกู้ภัยที่มา อำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องในการเดินรถนะครับเอาเรียนเชิญนะครับเด้อสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีธูปนะครับอยากมาร่วมเสี่ยงทายนะ ครับหลีกทางรถเป็นเยอะครับเด้อรถเป็นจะเที่ยวประจำครับ เพราะว่าทางส่วนนี้สามารถเชื่อมต่อระหว่างตำบลนะครับบ่ว่าจะเป็นตำบลด้านสร้างตำบลตั้งแดงได้นะครับ ออกไปซื้อเป็นเรื่องได้นะครับ ออกไปซื้อเป็นเรื่องได้ออกไปพาขาวได้นะครับตอนนี้ก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องนะครับ นะครับให้ทางรถแม่ ช่วงจะเพิ่นนั่งได้ท่าน ทำพิธีในการ หามันจับจองมันยืนมันนั่งได้เลยครับเด้อ จับจองมันยืนมันนั่งได้เฮ้า ต่อไปเขาก็จะไม่ได้เพื่อนผ่านนะครับไม่ได้ เดินชุลมุนไปว่าแบบนี้นะครับว่าจะอยู่ได้ ในช่วงพิธีเป็นพิธีนะครับจะได้กับฝากแจ้งข่าวกับพี่น้องบ้านเฮานะครับ
เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในด้วยครับเด้อโซสิเพิ่นไลฟ์สดได้ครับ
เอาครับประชาสัมพันธ์สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่มีธูปนะครับมีธูป
อ่าผู้เฒ่าพารวยพอสวยพารวย
จุดนะครับ
นะครับเนาะโซสิเพิ่นไลฟ์สดได้หรือว่าทันเวลาพอดีครับพี่ครับผม
อยากเอามาร่วมเชียงไทยกับ เรียนเชิญเลยนะครับเด้อเรียนเชิญได้ครับ
อ่าสิไลฟ์สดยาวๆไปจนฮอดเพิ่นจุดธูปได้เลขธูปเด้อครับเด้อเอฟ
คนที่เรียน คนที่เรียนเรียนธูปใส่พานได้นะครับ
ซีครับผมค่อยสิ ลงเนาะครับเนาะ
สำหรับตัวแทนมันก็จะยึดธูปจากในพานนี่แหละที่พ่อแม่พี่น้องเอามาร่วมกันนี่แหละ
ซีกับที่ อ่าอดใจรอ
เอากันมานะครับมาจุดเชียงไทยกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาได้รับทราบ
บ่ายสามโมงเก้านาทีครับพี่ครับเป็นเวลาเพิ่นจุดนะครับ
ไปเบิ่งกันนะครับ คนที่ไม่ได้ใส่ธูปเพิ่นนะครับเด้อคนที่ใส่ธูปจากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่นั้น